คือแม่อ้อมอาบน้ำนะคะ ไปอาบน้ำเพื่อจะไปบ้านแม่แล้วลงมา ม่อนออกจากกรงแม่อ้อมยังไม่รู้เลยมันออกทางไหน ไม่รู้มันออกทางไหนเนี่ย อันนี้ก็ปิดอยู่นะคะ อันนี้ก็ปิดอยู่เนี่ย แล้วมันออกไปได้ยังไงอะ ฮะ แล้วถ้าเกิดบอกว่าแหกกรงรูแค่นี้แล้วม่อนออกไปได้นี่ คือเนี่ยค่ะสภาพคือ เนี่ยมันมีแค่รูนี้เนี่ยค่ะนี่ช่องนี้นะคะ มันออกมาแค่รูแค่นี้มันสามารถมุดหัวออกมาได้อะรูแค่นี้เองนะคะ มันแหกกรงออกมา แล้ว <laughs> ประตูอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดอะ เนี่ยคือไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เราต้องทำใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าเขาไม่อยู่เราก็ไม่สามารถที่จะบังคับเขาได้ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเคยอยู่ของมันอย่างนั้นไง แล้วเนี่ยวันนี้ไม่รู้จะกินข้าวหรือเปล่า จะโกรธแม่อ้อมหรือเปล่ายังไม่รู้ แล้วจะเข้าใกล้แม่อ้อมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมต้องเก็บ ไอ้ของในเนี้ยอาหารมงอาหารเม็ดเปียกหมดเลยค่ะ เปียกหมด แล้วก็ เนี่ย ทรายเซย ต้องทิ้งหมดเลย ก็คือกรงเนี้ย แม่อ้อมไม่สามารถที่จะขังใครได้เลย ถ้าเป็นพวกที่แบบ นี่นะคะ รอยแหกนี่มีสองที่ก็คือมีตรงนี้ที่หนึ่งนะคะ มีตรงนี้ที่หนึ่งคือเห็นไหมคะ เป็นรูปโค้งนะคะ ที่หนึ่งแล้วก็คราวนี้แหกตรงนี้ไม่สำเร็จ ก็เลยมาแหวกตรงนี้โดยที่ผลักของเนี่ยกระจายไปแถบนู้นหมดเลยนะคะผลักของกระจายไปแถบนู้นหมดเลย แล้วเนี่ยแม่อ้อมก็มีไปคุยกับหมอนะคะ เมื่อกี้นี้ คือเขาฉีดวัคซีนให้มันเนี่ยอย่างดีมากๆเลยนะ ฉีดให้ดีมากๆก็คือฉีด ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยคือ900นะคะ ทั้งลิวคีเมียเอดแมวคือเราฉีดหัดแมวด้วย ฉีดกันไว้ให้มันน่ะ นะคะ ฉีดกันไว้ให้มันเลยนะ เอาอาหารวางไว้ไม่รู้ใครกินหมดค่ะ เมื่อตอนช่วงที่แม่อ้อมไม่อยู่บ้านพอดีแม่อ้อมไปทำงานบ้านแม่ ก็อย่างที่บอกค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแม่อ้อมว่างเลยแม่อ้อมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวแม่อ้อม ทำ ข้างในให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวต้องไปให้อาหารแมวจรข้างนอกรวมทั้งนักรบด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันจะมากินหรือเปล่านะเดี๋ยวเย็นนี้เรามาดูกันว่ามันจะมากินหรือเปล่านะคะ มาร้องเรียกแล้ว <laughs> มันกินอันนั้นไปก่อนลูกไปเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเขาก็กินพร้อมยา <laughs> โถ่เอ้ย แต่ตอนเย็นเขากินพร้อมยาลูก เออกินอันนั้นไปก่อนแม่อ้อมอยากเข้าใกล้มันปล่อยมันก่อนเดี๋ยวมันเสียเขาเรียกว่าอะไรอะ กินไปสิลูก มันกินไปก่อน ดูสินั่นน่ะแหกจนขนเขินน่ะเป็นอะไร <laughs> ดูสินั่นน่ะ เออ ก็เดี๋ยวจะอยากจะออกก็เดี๋ยวก็เปิดให้ก็ได้ทำไมต้องแหกกรงขนาดนี้ดูหัวเหอะ <laughs> ยับเยินหมดเลย <laughs> เออ เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน เอาเลยเหรอ เอาก่อนนักรบเหรอโอเคเดี๋ยวแม่ให้ก่อนนักรบนะเดี๋ยวแม่ให้ก่อนนักรบนะ บุกเข้ามาถึงกรงพี่ฝน มา เอาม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 า <laughs> ไม่เข็ด ไม่เข็ดเดินตามไม่เข็ด <laughs> เออ เดี๋ยวแม่อ้อมค่อยมาเล่าเรื่องมันให้ฟังแล้วกันนะคะ เดี๋ยวก่อน ขอให้มันกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องมันให้ฟัง มันเข็ดที่ไหน มันเข็ดแม่อ้อมที่ไหนละดูดิน่ะมาพันขามันไม่เข็ด <laughs> หิวอะดิไม่เข็ด ไม่เข็ด ถึงขั้นตามมาหลังบ้านเอาไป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 เดี๋ยวเอาไปให้ ไปไปไปถึงขั้นตามมาหลังบ้าน ไปแล้ว ถึงขั้นตามมาหลังบ้านแล้วค่ะ อะแล้ว ตกลงมันจะกลัวมันจะกลัวมันไม่กลัวไม่อ้อมเลยดูสิเนี่ย เออ เราก็โหดร้ายกับมันมันยังไม่กลัวเราอีกนะ เอาอยู่ก็อยู่กันไป กลัวไหมล่ะคะ แล้วพี่ฝนจะออกมาเข้าห้องน้ำเนี่ย มันจะกินเฟลลีน่าวัน มันไม่กินฟิลกี้ ม่อนพี่ฝนจะเข้าห้องน้ำลูก แม่อ้อมจะเล่าอะไรก็ยังเล่าไม่ได้เลย สงสัยต้องไปนั่งเล่าในห้องกระต่ายแล้วล่ะค่ะ มันไม่ถนัด เพราะว่า เดี๋ยวต้องทำงานก่อน ปล่อยมันไปก่อนแม่อ้อมต้องไปให้อาหารฝั่งไอ้พวกนู้นก่อนค่ะข้างนอก กินกินอยู่เดินออกก็ตาม จะตามติดอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ ไปกินข้าวเลย ไม่ต้องมาตามเลย จะไปให้อาหารไอ้พวกนู้น มันตามติดชีวิตมากเลยค่ะ ไม่กลัวแม่อะไรทั้งสิ้นแทนที่มันจะกลัวนะ พี่ฝนนี่ ดูมัน กินข้าวไปเลย จะต้องมายืนเฝ้าอะไรเล่า เออ ลูกเต้าก็ไม่ใช่ ดูเอาค่ะ พันแข้งพันขา ดูเอาค่ะ นะเดี๋ยวแม่จะไปหาข้าวให้พี่ฝนแล้วไม่ต้องยุ่งกับแม่เลยกินไป ไม่ต้องยุ่ง อนาคตคือเปียกส่วนเปียกค่ะ แห้งส่วนแห้ง อย่ามาผสมไม่กินนะ แม่ยืนอยู่ก็นอนมันซังอย่างนั้น <laughs> แทนคืออย่างนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เล่ามันตรงนี้แหละค่ะ ก็คือว่าเมื่อวานนี้เขาพาม่อนไปตรวจสุขภาพ เอดส์แมวลิวคีเมียโคโรนาคือน้องม่อนไม่มีอะไรทั้งสิ้น หลังจากที่เขาตรวจม่อนเสร็จแล้วใช่ไหมคะเขาก็ให้หมอตรวจว่าม่อนอายุเท่าไหร่ ปรากฏว่าม่อนอายุแค่อายุ 4-5 ขวบ ซึ่งแล้วก็อัตลักษณ์ของม่อนคือหางของม่อนกับเจ้าแต้มเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าแม่อ้อมก็จำไม่ได้ว่าเจ้าม่อนหางตรงหรือเจ้าแต้มหางหักนะ คือม่อนหางหักนิดนึงแต่เจ้าแต้มเนี่ยหางตรง แล้วก็ ม่อนอายุแค่ 4-5 ขวบส่วนแต้ม10 ขวบแล้ว ทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือ โอเคหลังจากที่ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วเอาไปไหนแล้วล่ะตกลงไม่คุยกันใช่ไหม หลังจากที่ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เขาก็ฉีดยาให้แต้มฉีดยาให้เจ้าม่อนนะคะก็ฉีดยา ฉีดวัคซีนชนิดดีมากเลยอ่ะฉีดแบบ ราคา900 บาทบ้านแม่อ้อมฉีดแค่400นะคะแต่เจ้าม่อนฉีด900นะคะ ม่อนฉีด900แล้วก็ แม่อ้อมเอากรงวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวนั่งตรงนี้ละค่ะแป๊บหนึ่ง ก็ หยดยาฉีดยาอย่างดีนะคะแล้วก็ กินยารักษาเชื้อรา เมื่อวานนี้เขาหมดไปแต่ ก็รวมๆ 3,000 นะคะที่เขาบอกแม่อ้อมได้ถามว่าคืออีกอย่างหนึ่งก็คือแมวที่บ้านเขามีปัญหาค่ะเพราะว่ามันเข้ากันไม่ได้ จริงๆแล้วคืออันนี้เข้าใจเขานะเพราะว่าแมวของเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วเจ้าม่อนเนี่ยก็คือ พอไม่ใช่แล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแหละก็เลยเขาก็เลยบอกแม่อ้อมว่าเขาขอเอาม่อนกลับมาโอเคแม่อ้อมก็ไม่เป็นไรทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าแม่อ้อมก็ต้องไปกระตุ้นเจ้าม่อนแล้วเนี่ย มันก็ติดแม่อ้อมมากเดินเข้าเดินออกแม่อ้อมก็นะคือเขาเองเขาค่อนข้างดีมากๆค่ะ ทั้ง เจ้าของม่อนแล้วก็ทั้ง เพื่อนของเขาด้วยค่อนข้างดีทั้งสองคนเลยคือ เขาจริงๆอ่ะเขาอยากได้มันนะแต่ทีนี้มันก็มีปัญหาเพราะว่าม่อนไม่กินข้าวเลยมานี่ก็ไม่กินข้าวเลยอาละวาดแหกข้าวแหกของแหกกรงพังนี่แม่อ้อมเอากระบะทรายตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะไม่รู้จะมีปัญหาหรือเปล่าพี่ฝนเนี่ยนิสัยก็คือถ้าเห็นของเราจะไปอึใส่เนี่ยแม่อ้อมก็กลัวอยู่ว่าจะไปอึใส่หรือเปล่าคือไปอึข้างๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่เข้าไปข้างในคือถ้ามีของมีอะไรอ่ะจะไปอึแบบใกล้เคียงแบบได้อย่างถ้าแม่อ้อมวางถาดแล้วก็จะไปอึใกล้เคียงอย่างเงี้ย แล้วก็หวงค่ะไม่ให้นักรบกินเมื่อกี้แม่อ้อมต้องแบบ กว่านักรบมันจะได้กินนะแม่นักรบมันต้องเข้าไปอยู่บ้านหลังนู้นอ่ะมานี่ไม่ได้อ่ะ ดูมันก็แล้วกัน นะคะ ก็ คือเขาแม่อ้อมบอกเลยว่า เขาค่อนข้างดีมาก เพราะว่า ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คือทีนี้ก็มีปัญหาว่ามันเข้ากับแมวที่บ้านไม่ได้แฟนก็เลยบอกว่าให้เอามาคืนเถอะอะไรอย่างเงี้ยโอเค ก็แม่อ้อมก็โอเคนะก็ไม่มีปัญหาอะไรพอเราจะเอามาอยู่ไว้ในกรงสักพักหนึ่งคือแม่อ้อมคิดแล้วว่ามันอยู่ไม่ได้หรอกคือแม่อ้อมก็จะดูมันสักพักหนึ่งเพราะว่าบางคนก็บอกว่าเออร้องก็เป็นเดือนอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ย เรื่องที่หนึ่งอย่าบอกนะคะว่าให้เอาเข้าห้องกระต่ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่ากระต่ายคือเป็นหัวใจของแม่อ้อมเลย ไม่ได้เด็ดขาดแล้วกระต่ายเขาชอบอยู่เงียบๆแล้วไปแหกปากแหกอะไรเงี้ยตายพอดี กระต่ายอ้อมตายยกห้องไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็ข้างในก็มีปัญหา แค่ไปเดินตามก็ไอ้ลุงก็ตีน้องแล้วว่าคือไม่ได้ เราก็ต้องค่อนข้างแคร์ลูกเราด้วย เพราะว่ามันถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันนะคะ อย่าลืมอย่างบ้านใหญ่ ๆ ที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมมีค่ะมีเยอะด้วย แต่ว่าเขาอาจจะไม่เล่าให้ฟัง การที่จะไปไว้แยกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้บอกให้ฟังค่ะแต่แม่อ้อมบอกตรงๆเลยว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะมันไม่ได้ค่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะคะ ก็เขาอยู่อย่างนี้ก็มีปัญหาอะไรเพราะว่าแม่อ้อมจับได้ จับได้เลยจะไปฉีดวัคซีนแม่อ้อมก็จับมันไปนะคะก็ฉีดต้องฉีดรอบสองนะคะทำหมันทำแล้วนะคะ กินยาได้ไหมกินได้ก็คือให้กินกับอาหารก็ดูแลกันไปค่ะ ตามนี้นะคะ